ครับหลังจากตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะครับ โรเตอร์ รุ่น G สี่ร้อย ของ Hotel Four Sierra Uniform ครับ ตอนนี้ก็ Maintenance เสร็จเรียบร้อยแล้ว อถอดออกมาล้าง เปลี่ยนจาระบีลูกปืนใหม่ครบนะครับวันนี้จะมาทดสอบดูนะครับ อลองหมุนดูครับ เสียงก็ เป็นปกตินะครับ เข็มขึ้นเป็นปกติ อันนี้ก็เปลี่ยน หลอดไฟด้วยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็น แอล อี ดี ให้ ไปนะครับ เพื่อความสว่างไสว ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับโรเตอร์รุ่นนี้ก็จะ แปลกๆกว่ารุ่นทั่วๆไปนิดนึง ก็คือว่า เป็นแบบเข็มนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ เข็มนาฬิกา เป็นแบบเข็ม อันนี้ก็จะอยู่ที่ศูนย์องศา ครับ ถ้าเราหมุนไปอีกนะครับ ก็จะเป็น ไปที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เพราะว่าเขาจะเซตศูนย์ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ออกซ้ายขวา ต้องการไปทางไหนก็ กดไปนะครับ กดไป อันนี้ก็ไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอ้าวสุดนะครับ ฝั่งซ้ายอ้าว กลับมาฝั่งซ้าย กลับมาฝั่งซ้ายก็หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกัน นี่มานะครับ รุ่น สี่ร้อย ก็จะดังประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ค่อนข้างจะดัง กว่ารุ่นพันหรือรุ่นหกร้อย ถ้ารุ่นหกร้อยจะดังเงียบนะครับ เสียงจะนิ่ม แต่รุ่นนี้เสียง ดังกว่าปกตินิดนึง นะครับ ก็กลับมานะครับ ฝั่งทาง สามร้อย หกสิบ ฝั่งสามร้อยหกสิบ แล้วก็มาที่หนึ่งร้อยแปดสิบคืนนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ได้แพ็กกล่องส่งคืนหรืออีกตัวหนึ่งนะครับหาอะไรอยู่ครับ คิว เจ็ดสิบสามครับ